เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทพันตำรวจตรีฤทธิธรรมจันแต้ ดาบตำรวจณัฐวุฒิมุ่งอิน และสิบตรีช พชรวรรณโชติพบหมู่สส สน.พญาไทได้นำหมายจับจากศาลแขวงพระนครใต้เข้ารวบอดีตนางงามเวทีดังที่คอนโดหรูย่านรัชดาคดีพบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คกู้ยืมเงินลิลลี่ เหงียนแล้วผิดนัดไม่ยอมจ่ายตามสัญญาเป็นเวลานานร่วม 5 ปีจนมีการฟ้องศาลและมีการออกหมายจับอย่างเป็นทางการเดือนมีนาคม 2567 เหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มต้นจากลิลลี่ เหงียนได้มีการนัดผู้ต้องหาหมายจับมาเจอกันที่คอนโดของตนย่านรัชดาเพื่อมาคุยเรื่องงานเวลาประมาณ 12 นาฬิกาผู้ต้องหาหมายจับอดีตนางงามได้มาตามนัดหมายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถือหมายจับจากศาลแขวงพระนครใต้เข้าจับกุมอดีตนางงามเวทีดังทันทีแล้วนำตัวส่งมาที่พื้นที่สน.ห้วยเขืองเพื่อลงบันทึกก่อนนำตัวส่งศาล โดยอดีตนางงามผู้ต้องหาได้พยายามไกล่เกลี่ยลิลลี่ เหงียนแต่ไม่เป็นผลสำเร็จเพราะลิลลี่ เหงียนเคยให้โอกาสในการไกล่เกลี่ยมาเป็นเวลานานมากแล้วแต่ก็ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกครั้งนี้ไม่ให้อภัยขอให้เป็นเรื่องตามกฎหมาย